ด้านหน้าของเรานั้นคือสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดน่านนะครับทุกคนเดี๋ยวอันนี้คือแบบว่าเนี่ยรถเช่าอะไรตรงนี้แบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้นี่เดินไปนี่เพื่อที่ จะไปที่พักในวันนี้นะครับก็คือเราจะนอนน่านอีกหนึ่งคืนแล้วก็ในวันพรุ่งนี้เราถึงจะเดินทางไป เชียงใหม่ ไป เนี่ยคือ ทางนี้ อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้แปดโมงเราก็ต้องเดินจากที่พักฝั่งนี้มาแล้วก็เพื่อมา เอ่อทางนี้แทนนะครับ นี่ไง เขาติดป้ายไว้ตรงนั้น นี่ไปทางนี้ เอ๊ะ <laughs> สรุปทางทางนี้ใกล้ใช่ไหม นี่ เขา เขาไม่มีทางเดินจากเอ่อ ขนส่งเนาะ คือเราเข้าใจว่าจากขนส่งอะ มาทางเนี้ย มันจะนิดเดียวมาโรงแรมนี้ เอ๊ะหรือว่าเขามีทางเดิน ตอนนี้เช็คอินเรียบร้อยนะครับอ๋อนี่เขามีสระว่ายน้ำให้ด้วยตรงนี้ เนี่ยสระว่ายน้ำฟิตเนสมีนะครับ ขึ้นไปชั้นสองเขาบอก ขึ้นชั้นสองโอ้โห ขึ้นชั้นสองแล้วก็ ไปสุด ที่นี่เขาเนี่ยบขสอยู่เนี้ยแต่อ๋อแต่ว่าเขามันมีรั้วก็คือไม่ได้ ต้องออกไปแล้วก็เดินเหมือนที่เราเดินมาแหละ นี่ไง โอ้ โหห้องสุดท้ายห้องริม อุ้ยเนี่ยบขสอยู่ตรงนี้เอง มันเดินลัดไปได้ไหมไม่ได้อ่ะ เซ็งเลย ไป โอ้ แอร์เย็นแอร์เย็นมาก โอ้ ยที่พักเขาดีอยู่นะ เดี๋ยววางของก่อนโอ้ นี่คือแบบว่าอยู่ติดกับ บขสเลยทุกคน ประมาณหกร้อยบวกๆประมาณเจ็ดร้อยอ่ะห้องที่เราจองมาวันนี้นะ เดี๋ยวลองดู ไฟเฮ้ยเจ๋งมากเลยดูไฟเขาดิเป็นระบบอย่างเงี้ย <laughs> สนุกนี่นะครับพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยด้านนี้ก็จะมีโซฟานะฮะมีดาวบอกไดร์เป่าผมเนี่ยมีที่นั่งทำงานทีวีนะครับแล้วก็ มี อุปกรณ์ชงต่างๆนะครับแล้วก็ตู้เย็นเอาน้ำอยู่ข้างนอก เอาน้ำแช่ก่อน สักขวด ปั๊บเพื่อความแบบกินน้ำเย็นเนาะ นี่แล้วก็ฝั่งด้านนี้อู้เตียงแบบ โห อุ้ยรู้งี้อ่ะเราจองแถวนี้ก็ดีเนาะนี่ โรงแรมเนี่ย คือวันก่อนนู้นเราไปจองอีกโรงแรมหนึ่งก็ประมาณห้าร้อยหกร้อยบาทเหมือนกันก็คือห้องดีแต่ว่ามันก็จะแบบไม่ได้ไม่ได้ feel โรงแรมขนาดนี้นะอันนี้มันเป็น feel โรงแรมเลยอะโรงแรมแบบจ๋าๆเลยอะ อ่ะเปิดไฟ ปะปะปะ <laughs> นี่ นั่นเนี่ยเตียงเป็นเตียงใหญ่นะครับนอนคนเดียวก็สามารถแบบพลิกตัว <laughs> ต้องพลิกตัวนะ นี่ประมาณนี้นะครับที่พักของเราในวันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านนอกนะน้องๆเขาก็เล่นน้ำอยู่รู้สึกว่าอุ้ยด้านขวาตรงนี้จะมีฟิตเนสด้วยนะ นี่ อ๋อด้านนี้ด้านนี้เป็นฟิตเนสใครอยากไปออกกำลังกายก็คือออกกำลังกายตรงนี้ได้อันนี้ก็จะเป็นแบบสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำแบบอุ้ยสระว่ายน้ำใหญ่ด้วยนะนู่น อ่าเราได้เราได้ feel เราได้มุมสระว่ายน้ำพอดีนะฮะ นี่ อันนี้ก็จะแบบตอนกลางคืนก็คือมานั่งกินเนาะมีแบบ เจ๋งเนาะมีวางมีใส่อันนี้ไว้ใส่ก้งใส่แก้ว นะ สระว่ายน้ำ นี่มาท่านนี้ก็ ที่พักอุ้ยแอร์ดีนะเขาแอร์เย็น เนี่ย อืม อ๋อถ้าแบบว่าพักหลายคืนเนาะ ยี่สิบสี่ชั่วโมง อ๋อหมายถึงว่าถ้าแบบว่าไม่ต้องการให้ทำก็คือวางไว้ อืมจะเปลี่ยนแค่น้ำดื่มให้ไม่เรานอนนอนคืนเดียวพรุ่งนี้ประมาณแบบ เช้าเช้าเราก็ออกแล้ว อ่ะ นี่บรรยากาศอ่ะเดี๋ยวอันนี้คือเป็นตู้อันนี้มีตู้เซฟนะครับแล้วก็มีไม้แขวนเสื้อมีอะไรอย่างงี้นะ อ่ะมามาดูด้านนี้มาดูด้านนี้ มาดูด้านนี้อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับโอ้ห้องน้ำน่ารักใช่ นี่กระจกนะครับ อันนี้ อันนี้เป็น โซนอาบน้ำ นี่โซนอาบน้ำก็โอเคนะก็คืออาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคนแต่ว่ามันก็พอพอเหมาะกับการที่อาบน้ำเนาะมันก็ไม่ได้อะไรมากมายนี่อันนี้ก็จะเป็นห้อง ห้องแบบห้องส้วมอะไรอย่างนี้นะ นี่มีปลั๊กไฟเผื่อใครจะมาเป่าผมกับกระจกอะไรนี้นะครับประมาณนี้นะฮะอันนี้คือเป็นที่พักชื่อว่าโรงแรมน้ำทองน่านนะครับ เราจองมาก็ประมาณหกร้อยบวกตีไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อคืน ห้องดีอยู่ เขาก็มีจักรยานมีจักรยานให้ยืมมีฟิตเนสมีสระว่ายน้ำอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกอุปกรณ์ต่างๆบริเวณในห้อง นี้นะฮะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เด็กน้อยเด็กน้อยเล่นน้ำกันประมาณนี้นะครับที่พักของเราในวันนี้เจอกัน